สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ MEC Media Executive Group เสนอ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยซอฟต์แวร์เอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ผู้นำด้านการออกแบบและพัฒนาซอฟต์แวร์ไทยสู่ตลาดโลก
สวัสดีค่ะ เมื่อคิดจะสร้างครอบครัวทุกวันนี้นอกจากจะต้องดูความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจแล้ว เรื่องของสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้เช่นกัน ซึ่งเรื่องนี้เทคโนโลยีในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ช่วยได้ค่ะ ปัจจุบันมีหนุ่มสาวจำนวนไม่น้อยที่ให้ความสนใจตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานสร้างครอบครัว เพื่อสร้างความมั่นใจว่าตนเองพร้อมสำหรับชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาหรือไม่ และเทคโนโลยีของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ซึ่งได้รับการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานสากล ISO 15189 จากสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ก็สามารถหาคำตอบที่ต้องการได้
ก่อนที่เราจะมีการตั้งครรภ์นะครับ หรือเตรียมตัวกันมีลูกเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ต้องมีความเตรียมพร้อมก่อน เตรียมพร้อมเนี่ยหมายถึงว่าการเตรียมพร้อมในทุกมิตินะครับ เพราะว่าตั้งแต่เตรียมพร้อมในด้านครอบครัว เตรียมพร้อมด้านสังคม แล้วก็เตรียมพร้อมทางร่างกายด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราพูดถึงแง่ของการเตรียมพร้อมทางร่างกายอย่างเดียวเนี่ย คุณแม่เนี่ยก็ต้องตรวจร่างกายก่อนว่าคุณแม่นี่นะมีทุกอย่างเป็นปกติดีหรือเปล่า อีกอันหนึ่งคือต้องตรวจดูว่า